ชื่อจริงนะคะ ชื่อเด็กหญิงเกวรินทร์ดมค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าไอซ์ค่ะ อายุ สิบสาม ปี อยู่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยชั้นม หนึ่ง ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์ วงศ์ชัยครับ ชื่อเล่นชื่อบอล อายุ สิบสาม ปีครับ เรียนอยู่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย
ในอนาคตหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะทำงานเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าก็อยากจะทำงานเกี่ยวกับด้านการศึกษาค่ะ
ก่อนมาเรียนก็ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมอยากเป็นอะไร
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ห้องเรียนก็ไม่เหมือนห้องเรียนทั่วไปหรือว่าห้องเรียนพิเศษครับ ก็จะเป็นห้องเรียนแบบเรียนแบบกลุ่มเรียนกับเพื่อนๆ
ชอบค่ะ ชอบมาก แล้วก็มันทำให้เราได้รู้ว่าเราอะเหมาะกับอะไรบ้างค่ะ
เพราะว่ามันสนุก เพราะได้เรียนกับเพื่อนๆเป็นกลุ่ม แล้วก็ได้ใช้เอ่อเทคโนโลยีต่างๆให้มากกว่าห้องเรียนธรรมดา
ฝึกความกล้าค่ะ กล้าในเรื่องต่างๆ
การเรียนใน J-Sharp ทุกๆบทก็จะมีเอ่อในช่วงของ Show Time ครับ ผมก็จะได้พูดกับเพื่อนๆนะครับ ก็จะช่วยพัฒนาการทางด้านการสื่อสาร
ก็ถ้าสมมติว่าเรามาเรียนแล้วเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับอะไร แล้วก็สามารถคิดได้ว่าเราเนี่ยจะทำงานอะไรได้
ก็ตอนนี้ก็หาตัวเองเจอแล้วครับ
ตอนนี้หนูคิดว่าหนูหาตัวเองเจอแล้วค่ะ